สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงธนัชชาสุขสดในเกมเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก พ่ายแพ้ให้กับ จี เอส คาลเท็กซ์ ไป สาม เซตรวดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชของ ไฮพาส นะครับ ก็ได้พูดถึงโมเม พร้อมกับระบายความในใจส่งท้ายวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้รอบที่ สาม เกมสุดท้ายในศึกโคโววีลีกของเกาหลีฤดูกาล สองศูนย์สองสามทับสองสี่ รอบ สาม ซึ่ง Korea Expressway High Pass ทีมของโมเม แพ้ จี เอส คาลเท็กซ์ ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ทำให้ในรอบที่ สาม พวกเขาชนะได้เพียง สอง ครั้ง แพ้ สี่ ครั้ง มี สิบหก แต้ม รั้งอันดับ หก ของลีก เกมนี้ต้องยอมรับว่าไฮพาสสู้ไม่ได้จริงๆ ฟอร์มเก่งหายหมดเลย ที่วันก่อนยังชนะทีม พิงค์สไปเดอร์ของกัปตันคิมมาได้ เกมนี้หลายคนเล่นผิดฟอร์ม โดยในเซตแรก จี เอส นำห่างถึง สิบหกต่อห้า และขึ้น ยี่สิบ ก่อนตรงสกอร์ ยี่สิบต่อสิบเอ็ด โมเมทำได้เพียงแต้มเดียวฮะ ตรงสกอร์ที่ สิบห้าต่อยี่สิบสอง ก็เรียกได้ว่าห่างกันจนถึง เจ็ด แต้ม แต่ก็ต้าน จี เอส ไม่ไหว แพ้ไปในที่สุดในเซตแรก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ส่วนเซตที่สอง เริ่มต้นไฮพาสก็ผิดพลาดกันเองนะ ระหว่างตัวตัวตีกับเซตเตอร์ โอ้โห เริ่มต้นมาก็ไม่สวยเลยนะครับ ตามอยู่ สาม คะแนน ศูนย์ต่อสาม โค้ชก็ต้องขอเวลานอกทันทีเลยนะครับ แล้วก็ในเซตนี้โมเมก็ผิดพลาดฮะ ตีออก แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวนั่งมานั่งสำรอง แล้วก็ได้กลับมาเล่นในท้ายท้ายเกม แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้เซตสองนี้โมเมทำได้แค่ สอง แต้มนะครับ ส่วนในเซตที่สาม โมเมไม่ได้เป็น line up ตัวจริงนะฮะ แต่ได้มาลงตอนช่วงแต้มประมาณ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด แต่ก็โดน จี เอส เสิร์ฟจี้ตลอดครับ โมเมโดน <laughs> ทั้งซินวาทั้ง โอ้โห แต่ละคนนี่เสิร์ฟจี้แล้วก็ทุบใส่โมเม ก็เล่นไม่ออกฮะ ก็เปลี่ยนโมเมไปนั่งสำรองเหมือนเดิมครับ แล้วก็แพ้ไปฮะในเซตที่สามที่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า หลังจบเกมคิมจองมิน เฮดโค้ชของไฮพาสก็มาพูดถึงปัญหาของโมเมธนัชชาสุขสดนะที่ สาม เกมก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ ทำแต้มขึ้นเลขสองหลักทั้งนั้นเลยนะ แต่เกมนี้ทำได้แค่ สาม แต้ม ก็โดยระบุว่าผมไม่รู้มีบางครั้งที่เธอสูญเสียสมาธิ เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันที่แน่น ความแข็งแกร่งทางร่างกายจึงอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะ โค้ชเขาก็ระบุว่าอาจจะเป็นปัญหาของความฟิตอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้โค้ชคิมจองมินก็ยังพูดถึงฟอร์มโดยรวมของทีมนะครับ โดยระบุว่ามีหลายอย่างที่เราแก้ไขไม่ได้ แต่มีทักษะที่แตกต่างกัน การสูญเสียหรือความพ่ายแพ้ในวันนี้เกิดจากความแตกต่างในทักษะพร้อมถอนหายใจ แล้วก็บอกว่าโอ้โหมีข้อผิดพลาดมากมาย ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเกมในวันนี้นัดหน้าเราไม่ควรเล่นเกมเหมือนวันนี้เราต้องแสดงผลงานให้ดีขึ้นและผม คิดว่าเราต้องมุ่งมุ่งเน้นไปที่การเตรียมตัวสำหรับสิ่งนั้นก็หมายถึงว่าวันนี้มันพลาดไปแล้วนะครับสำหรับนัดต่อไป ก็อาจจะต้อง ปรับปรุงให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับของ ทีม ไฮพลัสนะของโมเมก็มีโปรแกรมที่จะพบกับ จี เอส ทั้งสองทีมก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ก็จะเป็นทางด้าน ไฮพลัสนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก ก็เป็น เกมสุดท้ายของสิ้นปีนี้ของทีมของไฮพลัสก็ตรงกับวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับก็อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องโมเมธนัชชาสุขสดกันนะครับหวังว่าเธอจะคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ห้าโมงเย็นนะครับก็ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นอะไรที่หวังว่าโมเมจะกลับมานะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่อง Jowsport ด้วยการกด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้โจลาไปแล้ว สวัสดีครับ